สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความสุข ที่เราบรรจงสรรสร้างมามอบให้ทุกท่าน ผ่าน Happy Disc แผ่นนี้ เสียงความสุขจาก Happy Disc จะให้ข้อคิดดีๆที่มีสาระประโยชน์ต่อการพัฒนาชีวิตให้เปี่ยมสุขเปี่ยมบุญและเปี่ยมปัญญา Happy Disc พร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของทุกท่านในทุกเวลาทุกสถานที่และทุกโอกาส ทั้งยามสุขยามทุกข์ยามท้อแท้หรือในยามที่ต้องการเพิ่มพูนกำลังใจ ขอเชิญท่านผู้ฟังได้ปล่อยใจว่างๆเตรียมพร้อมที่จะรับฟังหลักธรรมที่ทำให้ชีวิตมีความสุข เพื่อนำไปสู่หนทางแห่งการค้นพบความสุขที่แท้จริงได้เลยค่ะ อย่าเลื่อนเวลาแห่งความสุขในชีวิตออกไป มนุษย์ทุกคนเกิดมาล้วนปรารถนาการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข หลายคนพยายามแสวงหาไขว่คว้าสิ่งนี้แต่กลับไม่พบ และมักได้มาซึ่งความทุกข์เป็นเครื่องตอบแทนเสมอ เพราะหลงกระทำในสิ่งที่ให้ผลตรงข้ามกับสิ่งที่ปรารถนาคือความสุขโดยไม่รู้ตัว นานเท่าไรแล้วที่เราต้องทุกข์กินเปล่าเช่นนี้เสมอมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ถึงวิธีการที่เราจะได้รับความสุขด้วยวิธีง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยยากไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรเลย ซึ่งจะทำให้เราได้รับความสุขที่แท้จริงกลับมา สิ่งนั้นคือการทำสมาธิปฏิบัติธรรม ดังพุทธพจน์ที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าใจสงบย่อมไม่มี หากทำได้อย่างนี้สม่ำเสมอทุกๆวัน ไม่นานเราจะพบว่าคุณภาพชีวิตของเรานั้นดีขึ้นอย่างที่เราเองก็คาดไม่ถึง แต่ดูเหมือนคนเรามักจะเลื่อนโอกาสแห่งความสุขตรงนี้ออกไป โดยเอาภารกิจมากมายมาเป็นข้ออ้างจนลืมมองให้ชัดขึ้นว่า ชีวิตที่วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้เป็นชีวิตที่มีความสุขจริงหรือเป็นชีวิตที่หาความสุขได้ยากเหลือเกินหรือเปล่า โดยปล่อยให้การดำเนินชีวิตที่ผ่านไปในแต่ละวัน แสวงหาสิ่งที่ไม่ใช่ และกลับให้เวลาน้อยที่สุดกับสิ่งที่สำคัญมากที่สุด คือการปฏิบัติธรรม อย่าเลื่อนเวลาในการปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอออกไปอีกเลย เพราะการทำเช่นนี้เท่ากับเป็นการเปลี่ยนโอกาสที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของเราให้กลายเป็นวิกฤต ทั้งๆที่เรามีสิทธิ์นำพาความสุขและการเข้าถึงธรรมให้ใกล้เข้ามา แต่เราเองกลับเป็นผู้เลื่อนโอกาสในการเข้าถึงธรรมของเราออกไป จนลืมคิดไปว่า อายุไขในชีวิตของเราที่ถูกกำหนดมาแล้วจากการกระทำที่ผิดพลาดในอดีตของเรานั้นเลื่อนออกไปได้ยาก หากเราตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนแล้วว่า เราต้องการความสุข ก็จงลงมือปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเถิดนะคะ เพราะงานทางใจไม่ใช่งานที่ยากเย็นอะไรเลย เป็นงานที่เราสามารถทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน หรือแม้กระทั่งขณะฟังบทประพันธ์นี้ เราก็สามารถฝึกใจให้หยุดนิ่งเย็นๆได้ คุณพร้อมจะเริ่มหรือยังล่ะคะ?